ตอนนี้เรามาถึงน้ำตก อะไรก็ไม่รู้สโก What is it? Skógafoss น้ำตก Skógafoss นะคะ ดูท่าทางแล้วงานเดินอีกแล้วนะ ถ้าเราจะขึ้นไปถ่ายมุมสูงนะคะ งานหยาบอีกแล้วกู เดินทั้งวันเลยนะคะวันนี้ ตั้งแต่เดินไปกับ สองชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะ ที่จุดเครื่องบินตกอะโอ้โห แล้วก็ต้องเดินขึ้นอันนี้อีก ต้องเดินนะ เพราะไหนๆเรามาแล้วถ้าไม่เดินนี่มัน เสียดายมากเลยนะ ไป สู้ๆ มาเริ่ม งานหยาบเลยครับ โอ้โห แล้วก้าวแต่ แต่ละก้าวแต่ละ step มันยาวมาก ไม่ใช่ก้าวชึบๆขึ้นเงี้ย กูแก่แล้ว เออ โบทำได้นะคะ โบสามารถเดิน ขึ้นมา จนถึง ยอดน้ำตกได้ ใครกลัวความสูงก็หมดสิทธิ์ นี่ก็กลัวนะ แต่ว่า เราไม่อยากให้มาเสียเที่ยว นะคะ น้ำใสบริสุทธิ์ไหลมาจากภูเขา คือว่าอะเอาจุดที่โบยืนอยู่เนี่ย เป็นตะแกรง นะคะ เป็นตะแกรง เป็นไงบ้าง ถ่ายรูปหน่อย พ่อโบก็เดินขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะคะ นี่ เอ้ยอย่าไปยืนตรงนี้ ยืนลงไปในหน้าผาน้ำตกอ่ะ อย่าลืมทำประกันชีวิตให้พ่อให้แม่ก่อนมานะคะ พลาดไป step หนึ่ง ไม่ต้องหาซากเลย รอยืนอยู่ตรงนี้ อ่ะ โอ้โห ว้าวว้าว นะคะ ใครกล้าไปยืนตรงนั้นบ้างไอ้ยอดแหลมๆ ไป เอาไงดี โทรศัพท์ร่วงไปก็จบเห่นะ ทริปนี้จบไปโดยปริยาย ทั้งทริปนี้ มี iPhone กับกล้องใหญ่ Panasonic แค่นั้นนะคะ อ่ะ นี่อ่ะ นี่โบยืนตรงนี้ นี่เป็นยอดหน้าผาลงไป อ่ะใกล้สักนิดนึง นะคะ เดี๋ยวฝรั่งมันจะมองว่าเราบ้า กูเห็นมึงหอบแหกแหก ไต่บันไดขึ้นมาตอนนี้ทำเป็นเท่มายืนขอบหน้าผา <laughs> โอ้โห มองลงไปใจหวิวอ่ะอย่ามองอย่ามองอ่ะ โอเค โอ้โห ตอนนี้หิมะลงหนักมากเลยนะคะ วันหนึ่งแม่งมีสี่ห้าฤดูอะ อ่ะ เรากำลังจะลงกลับไปแล้วนะคะ ข้างล่าง กลัว มันลื่นไง แล้วมันทางชันอะ หิมะมันลงแบบหนัก จัดมาก โอเค มาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วนะคะ เรียบร้อย บันไดสวรรค์ พาไปขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดข้างบน ขึ้นไป ลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าดำหน้าแดงจ้ะ ดำอมชมพูเลยช่วงนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรา ไป นี่นะคะ น้ำตกด้านล่างไปดูด้านล่างกันบ้าง และนี่ข้างหน้าก็คือ Skógafoss ด้านล่างนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบน เราเลือกที่จะขึ้นข้างบนก่อนเพราะว่า พลังงานพลังงานเรา ยังพอมีอยู่นะคะ ก็เลยเอาเลือกยากๆก่อน ตอนนี้ก็เหมือนเดินเข้ามาใน เหมือนตัวเองเป็นสโนไวท์หรือเอลซ่าอะไรประมาณนี้ ขาวโพลนไปหมด มันใหญ่มาก ดูตัวคนสิ โอ้โห ใหญ่มาก แล้วก็แสน้ำแรงมากเลยอ่ะ เนี่ยมองด้วยตาเป็นละอองแบบ ละอองน้ำมันที่มันกระเซ็นอ่ะ ก็สวยไปอีกแบบเนี่ย ถ้ามีหิมะ นะ ตากล้องเรา นะคะ วันนี้ทริปสุดท้ายแล้ววันนี้ น้ำตกอันนี้ อยู่ใกล้โรงแรม โรงแรมมาอยู่ตรงนั้นเอง พัก ที่โรงแรมโฮสเทล Skógafoss นะคะ เออ พักที่นี่หนึ่งคืน แต่ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ พายุเข้า ยัง จะทำยังไงดีก็ไม่รู้เนี่ย ถ้ามันเข้าแรงๆอะนะ ถนนปิดอย่างเงี้ย เช่าโรงแรมไว้ด้วยแล้วสิสองคืนนะคะ ยกเลิกไม่ได้แล้ว หมดเวลายกเลิกแล้ว ก็ภาวนา ภาวนาให้ เราผ่านไปได้ด้วยดี นะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่ โฮสเทล Skógafoss นะคะ ใกล้ๆกับน้ำตกนะคะ มาชวนเข้าครัวมาดูนะคะ โบจะ ทำแฮมเบอร์เกอร์ ต้มมาม่า โอเค เตาร้อนแล้วนะคะ ใกล้ๆ เข้าเพียง นี่นะ ใช่ โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอาหารเราจะเป็นยังไง มีเบอร์เกอร์แล้วก็มาม่า วันนี้ยังไม่ได้ใช้เงินสักกระแดงเดียว สักกระบาทสักกระยูโรเลยนะคะ ไม่มี ไม่ได้ใช้เงินเลย ใช้เมื่อวานแค่ที่ซุปเปอร์มาร์ทเมื่อวาน สามสิบ ยูโรซื้อของมาทำกินนะคะ แค่นั้นเอง ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว สุกเกิน เอามาใส่มาม่าของเรานะคะ ทอดให้หมดเลยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นเนื้อแดงกลัวมันเสีย เราไม่มีกล่องใส่ เนื้อเนี้ย ทอดออกมาแล้วมันเหมือนเบคอนนะคะ เบคอนชิ้นหนาๆง่ายมาก โอเค ไปละ